สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้ผมจะพาไปดูความเคลื่อนไหวนะครับของทางเขมรว่าณเวลานี้เนี่ยเขมรมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างนะครับล่าสุดนะครับโอ้โหเป็นใครไปไม่ได้นะครับฮุนมานีนะครับเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วยเนี่ยเขาพยายามที่จะทำแคมเปญแคมเปญหนึ่งขึ้นมานั่นก็คือแคมเปญขอเก็บเลือดนะครับก็คือบริจาคเลือดนี่แหละกับประชาชนและ Gen Z เพื่อที่จะช่วยสนับสนุนทหารหรือประชาชนนะครับที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชานั่นเองนะครับเพราะว่าเขาเคยมีบทเรียนแล้วว่าเมื่อตอนที่บ้านอะไรนะบ้านเปรยจันทร์ของเขานะครับณเวลาก่อนหน้านี้เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้รับนะครับประสบปัญหาในเรื่องของเลือดไม่พอนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามีเหตุปะทะกันแต่ไทยเราไม่ได้ปะทะกับเขาไงเราไม่ได้เป็นคนยิงมันยิงกันเองแล้วทำให้มีคนที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตมันคงเอากรณีในการเสียชีวิตนี่แหละมาเป็นบทเรียนว่าเฮ้ยเนี่ยนะเมื่อเสียชีวิตเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาขาดเลือดในการที่จะถ่ายเลือดหรือว่ามีการเติมเลือดให้กับผู้ป่วยเขาจึงเสียชีวิตนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่รู้เรื่องความเป็นจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าหมอที่โรงพยาบาลเองบอกว่าไม่ได้มีใครเสียชีวิตมีแต่คนได้รับบาดเจ็บเท่านั้นเองเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูรายละเอียดกันนะครับ รายละเอียดเรื่องนี้นะครับได้มาจากกัมพูเจียเทเมยเดลี่นะครับของทาง เขมรด้วยกันนะครับซึ่งมันมี2คลิปที่เขาพูดถึง Gen Z นะครับเขาบอกว่าท่านอำมาตย์ฮุนมานีอำมาตย์ฮุนมานีก็ได้เรียกร้องต่อประชาชนและเยาวชน Gen Z ให้เชื่อมั่นในสมเด็จฮุนมาเน็ตนะครับเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาบริเวณชายแดน ระหว่างฝั่งไทยและก็กัมพูชาแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดสงครามขึ้นมาอีกนะครับนายฮุนมานีเนี่ยยังกล่าวว่ากัมพูชามีความประสงค์ที่จะใช้แนวทางสันติในการแก้ไขปัญหาพรมแดนไม่ต้องการเห็นการปะทุของอาวุธอีกและก็จะไม่ประมาทนะครับในการสิทธิป้องกันตัวเองนะครับแล้วก็ยังได้กล่าวอีกว่านะครับนายฮุนมานีเนี่ยประธานสภาเยาวชนกัมพูชานะครับได้กล่าวยืนยันว่า เลือดที่ได้รับจากการบริจาคในโครงการนี้เนี่ยเราจะบริจาคเลือด ให้ความรักสำหรับกัมพูชาในวันที่ 14 และ 15 เดือนพฤศจิกายนปี 2568 ที่ผ่านมา ถูกเก็บไว้บางส่วนสำหรับช่วยชีวิตผู้ประสบภัยที่ต้องการเลือดด่วนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเตรียมไว้สำหรับทหารของกัมพูชาในกรณีที่เกิดการปะทุของอาวุธขึ้นมาใหม่นั่นเองเอาล่ะเพื่อนๆเรื่องราวมันสั้นมากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปกันแล้วกันนะครับ บรรยากาศในการที่เขาให้สัมภาษณ์ แล้วก็มีการบริจาคเลือดแล้วก็เขากล่าวถึง Gen Z ว่าอย่างไรตามที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไปดูภาพบรรยากาศกันเลยครับ
ឈាមយ៉ាងហោចណាស់គឺ300ក្នុងមួយថ្ងៃហើយភាពចាំបាច់នៃ300សាក់នៅក្នុងមួយថ្ងៃនេះគឺដើម្បីជួយទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋដែលត្រូវការដោយអាចជួបប្រទះនៃគ្រោះថ្នាក់ផ្សេងផ្សេងដូចជាគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ឬក៏ជាកត្តាផ្សេងផ្សេងតែកត្តាសំខាន់គឺឈាមទាំងអស់ដែលយើងបានផ្ដល់នេះគឺជួយទៅដល់ការចូលរួមជួយទៅដល់សង្គ្រោះអាយុជីវិតមិនថាចាស់មិនថាក្មេងមិនថាទារកទេអញ្ចឹងអានេះហើយដែលយើងត្រូវការចាំបាច់មានការផ្សារភ្ជាប់ព្រោះថាទី1យើងត្រូវដឹងថាជាយថាហេតុគ្មានពីណាចង់មានគ្រោះថ្នាក់ដែលទាមទារឈាមការបញ្ចូលឈាមដើម្បីសង្គ្រោះជីវិតខ្លួនឯងទេអញ្ចឹងផ្អែកទៅលើមូលដ្ឋានថាទោះបីយើងមិនដឹងថាឈាមរបស់យើងអាចនឹងជួយដល់ពីណានៅពេលណាក៏ប៉ុន្តែគឺការរៀបចំអំពាវនាវការផ្ដល់ឈាមគឺជាកិច្ចការងារមួយដែល MC Sport គឺមានការយកចិត្តទុកដាក់ហើយជាបេសកកម្មមួយស្នូលរបស់យើងហេតុអីខ្ញុំនិយាយថាក្នុងស្ថានភាពពីមុននិងបច្ចុប្បន្នតាមពិតទៅនៅក្នុងកម្មវិធីលើកទី3នេះមិនខុសពីលើកទី1និងលើកទី2ទេយើងបានរៀបចំនៃការផ្ដល់ឈាមថ្ងៃទី14នេះនិងថ្ងៃ15ហើយនឹងស្អែកនេះគឺនឹងមានការប្រកួតបាល់ទាត់សប្បុរសធម៌ដើម្បីបំផុសចលនានៃការផ្ដល់ឈាមផងគួបផ្សំនឹងការជំរុញទឹកចិត្តនៃការផ្ដល់ឈាមជូនផ្ដល់ក្តីស្រឡាញ់ដើម្បីកម្ពុជាដែលក្នុងនោះយើងមានក្រុម MC Sport ក្រុមកីឡាតារា Superstar កម្ពុជាក្រុមវ័យចាស់រាជធានីភ្នំពេញគួបផ្សំនឹងសម្ព័ន្ធស្រឡាញ់សន្តិភាពតែដោយទៅលើអ្វីដែលជាព្រឹត្តិការណ៍ដែលបានកើតឡើងនៅភូមិព្រៃច័ន្ទពីថ្ងៃមុនដែលយើងបានតាមដានដោយយកចិត្តទុកដាក់យើងមានការសោកស្ដាយមានការឈឺចាប់ទាំងអស់គ្នាហើយគឺយើងបានគិតថាដើម្បីបង្ហាញនៃការគោរពចូលរួមចំណែកជាមួយការសោកស្ដាយជាមួយព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាពិសេសជាមួយក្រុមគ្រួសាររបស់បងឌីណាដែលគាត់បានបាត់បង់ជីវិតដែលហៅបងកុសលនេះគឺយើងបានសម្រេចចិត្តរួមគ្នាថាពេលនេះមិនស័ក្តិសមទេក្នុងការរៀបចំបាល់ទាត់ការប្រកួតបាល់ទាត់អញ្ចឹងគឺយើងថែរក្សាត្រឹមតែជាការបរិច្ចាគឈាមថ្ងៃ14និងថ្ងៃ15ផ្អែកទៅលើចំណុចនេះក៏យើងបានទទួលព័ត៌មានថា អ្វីដែលជាព្រឹត្តិការណ៍ខាងថៃទាហានថៃបានបាញ់ចូលមកលើទឹកដីកម្ពុជាមកលើប្រជាពលរដ្ឋស្លូតត្រង់របស់យើងឈានទៅដល់ស្លាប់មួយរូបហើយនឹងរបួសមួយចំនួនឈាមដែលត្រូវការចាំបាច់ក្នុងការជួយទៅដល់ពួកគាត់គឺចំនួនទៅដល់22សាក់22សាក់នោះអញ្ចឹងយើងគិតថាការបំផុសចូលរួមចំណែកហើយការផ្ដល់ឈាមរបស់ឯកឧត្តមលោកជំទាវអ៊ំពូមីងបងប្រុសបងស្រីថ្ងៃនេះក៏នឹងចូលរួមជួយបញ្ចូលទៅក្នុងស្តុករបស់មជ្ឈមណ្ឌលជាតិផ្ដល់ឈាមហើយជាការត្រៀមបង្ការជាយថាហេតុណាមួយអញ្ចឹងគឺយើងជួយទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋស្លូតត្រង់ដែលត្រូវការចាំបាច់ឬក៏ប្រជាពលរដ្ឋដែលនៅសមរភូមិក្រោយបើសិនជាមានភាពចាំបាច់ក៏ប៉ុន្តែជាយថាហេតុណាឈាមរបស់យើងក៏នឹងអាចបង្វែរជួយទៅដល់ជួរមុខបើសិនជាមានករណីណាផ្ទុះអាវុធសាជាថ្មីនេះគឺជាការគិតគូរនិងការចងចាំរបស់យើងដូចគ្នាដែរ។
เอาละครับนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับส่วนหนึ่งของทางเขมรเองนะครับที่ ได้มีการขับเคลื่อนไหวนะครับประชาชนของตัวเองโดยเฉพาะ Gen Z เนี่ยให้ออกมาช่วยกันนะครับไว้วางใจรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาแล้วก็ขอเลือดนะครับจากพวก Gen Z แล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยเพื่อที่จะนะครับเอาไปช่วยในส่วนของทหารแล้วก็ประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บในกรณีที่เกิดภัยทางด้านของอาวุธนะครับที่มีการปะทะกับไทยนั่นเองนะครับเหมือนมีการเตรียมพร้อมอะไรบางอย่างนะผมดูแล้วเนี่ยอาจจะทำให้หลายๆคนนะครับคิดว่าเฮ้ยมีการเตรียมพร้อมเพื่อที่จะรบในครั้งหน้าหรือเปล่าก็มีความเป็นไปได้นะครับที่จะมีการรบในครั้งต่อไปเร็วๆนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าณเวลานี้ก็ระอุนะครับในตามแนวชายแดนก็แล้วแต่ทางภาคการเมืองนะครับเขาก็ทำงานกันไปแต่ในส่วนของทหารเขมรเองเนี่ยก็มีการยั่วยุอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดกับเรื่องนี้นะครับเนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นตอนไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราก็ติดตามกันต่อกันแล้วกันหากมีเรื่องความเคลื่อนไหวอะไรที่มันน่าสนใจผมจะพยายามเอามาให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหากใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรสามารถพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับในช่องคอมเมนต์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้และหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมมานำเสนอด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ